สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาซ่อนกุ้งทุกคน ซ่อนกุ้งอยู่หน้าหนองสานี่แหละทุกคน บ่มีอันกินทุกคน ก็เลยจะลงกุ้งนี่แหละกิน ບ່າວທູນກັບບ່າວກອນໄດ້ຊ່ອນ ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍເດ້ທຸกคน ເຜັດ ກິນຕຳທຸກຄົນ ເຜັດ. ທູນກັບກອນກຳລັງຊິລົງເດ້ທຸກคนນະ. ບ່າວທູນກຳລັງຊິລົງ.
ສະບາຍດີ.
ລົງຊ່ອນກຸ້ງບໍ່? ເດ້ ອ້າຍກອນ ລົງຊ່ອນກຸ້ງມາກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ໄປ ພາກັນລຸຍນະ ເດີນນະ. ດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໄວ້ ບໍ່ສະບายดี ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ປິ່ນມາ.
ສະບາຍດີ.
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 ລາມາຊ່ອນກຸ້ງບໍ່? ໂດຍ. ທຸກຄົນ ຂ້ອຍກໍເປັນຜູ້ຖືຄຸນີ້ທຸກຄົນ ໄປ.
ເອົ້າ ອີຫຼ້າມີເຫັນງູນະ ມັນເຫົ່າຢູ່ນີ້ທຸກคน จ๊ะเอ๋
ງູຢ່າມາ.
ໂອ້ຍ ງູບໍ່ໄດ້ມີພິດ.
ງູ ໄດ້ບໍ່ອ້າຍ?
ຜູ້ຫຼານຂຶ້ນແລ້ວທຸกคน ມາ ມາ. ລະວັງເຂົາຍາດກັນເດີ້. ມີເອົາມາ ມີເອົາມາ ເມັນ ຢ້ານເຂົາຍາດກັນ ມີເອົາລົງມາ. ປະໄວ້ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ມີເອົາມາກະຢ່າ. ຢ້ານທຸກຄົນບໍ່ເຫັນດອກ ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງນີ້ກະ.
ມາມາ.
ໂອ້ຍ ຢ່າເປົ່າ ຢ່າເປົ່າ ບໍ່ເປົ່າ. ກຸ້ງ
ກຸ້ງ.
ເອົາເອີຍນະ โอเค ປ້ອນເທົ່ານີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ກຸ້ງນະທຸกคน ນີ້ທຸກຄົນມາເບິ່ງ ນີ້ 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 ເດ້ ເຮົາກໍຊິຂຶ້ນເລີຍເທິງນຳເນາະ. ຫອຍເອົາບໍ່? ບໍ່ເອົາກໍຢ່າເນາະ.
ລົງເລິກອັນໃດ?
ເອີ ລົງເລິກມື້ນີ້ກໍໄດ້ປະນະ.
ເຮົາລົງ ພີ່ຕາ ອັນນັ້ນ ເອົານ້ຳບໍ່? ພີ່ຕາ ອັນນີ້ນະ.
ໄປຊ້ອນເມຍມາຫາເມຍກັບອີຫຼ້າມາ.
ເອົາເລີຍ.
ປະ ພໍບໍ່? ເອົານ້ຳເຊີເນາະ. ນີ້ຂ້ອຍກໍ
ບໍ່ເອົາເຊີກໍຢ່າ.
ບໍ່ເຊີບໍ່?
ເອົາໃຫ້ມັນໝົດນະກວ່າ.
ໝົດແລ້ວ ເຂົ້າສາຍ ແມ່ມຶງນະແກງແມ່ງ ເຈົ້າແກງຊື້ມາ.
ໄປ
ໄປ ມຶງໄປຢູ່ທາງຕື່ມໄປ.
ໄປທຸກຄົນ ກ້ອງມັນຈະສັ່ນໆນະ. ໄປພຸ້ນ ໄປພຸ້ນ.
ໄປ.
ມາພີ້ເລີຍ. ເອົາແນ່ ຜັກສົ້ມຕິວນະ. ຜັກກໍບໍ່ໄດ້ອຶດທຸກຄົນເອີຍ. ນະ ຜັກສົ້ມຕິວ.
ທຳອິດນະວ່າຢາກກິນໝີ່ເຜັດ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳທຸກຄົນ.
ເພິ່ນບໍ່ມີໝໍ້ນັ້ນ ເຂົາໜຶ້ງເຂົ້າ.
ທຳອິດກະເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ນ້ອງໆນະ ບໍ່ຢູ່ ແລ້ວກະມາແລ້ວເພິ່ນວ່າບໍ່ກິນກະຢ່າວະ ແລ້ວກະລົງກຸ້ງເອົາ ວ່າໄປມັນອີ່ມ ໝີ່ເຜັດນຳ ອີ່ມຄືກິນກຸ້ງ ກຸ້ງວ່າໄດ້ກິນກັບເຂົ້າ. ພໍບໍ່? ພໍເນາະ.
ໄປ ຢ່າພາ ຢ່າພາວ ເອີ ເອົາໄປເລີຍ.
ໄປທຸກຄົນ ພຸ້ນນະ ຂຶ້ນແລ້ວທຸກຄົນ ໄປ ໄປທຸກຄົນ one two three ຕ້ວມ ເຢ້
ໄປ ໄປ ຄ່ຳແລ້ວ
ຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ.
บรรยากาศทางเทิงแห้งแล้ง กะเริ่มแบบมีใบไม้ป่งแล้วทุกคน ไปอยู่จี ป้อ กุ้งหลายอีหลีทุกคน ถืกอีหลีนะ มื้อนี้อันบ่ได้ลงทุกคน ป้อ กระดองพะละพะละอยู่ทุกคน ไป ไปเก็บเอา เก็บเอา
นี่ทุกคน
นี่เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เฮ็ดแบบนี้ นี่เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ นะทุกคน
ยับออกก่อนตัวนะ
ยับออกมาบิ
แต่ย่ามัน
นี่ทุกคน
เออ เอา หิบเอา เอาไปปล่อย ไปพู้น ปล่อยพู้นเด้อ
คนนี้
ปล่อยไป
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง นี่ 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 นี่
จับเอา
พ่อสิกรอบๆ เอามาเดี๋ยวเลยเนาะ
ไปเลย อยู่เถียงบ่
พอบ่ หรือว่าซ้อนอีกบ่
เอาอีกบาดหนึ่ง เลาะไปแคมหั่น
เนาะ
แบะด่างอะไปพู้น แล้วก็ซ้อนกลับมาพี้
นี่ทุกคน
บ่ เอานั้นบ่
โอ้ ซ้อนไปเลย แล้วก็ซ้อนกลับมาอีกบ่
ซ้อนไปเลย
นะทุกคน งามงามนะ
นะทุกคน
ปลาปล่อย ปลาปล่อยอะ
เหนื่อยเขาหายไปแล้วบัดนี้เอา
แม่ร้อนอะล่ะ
รออยู่กองมากระทัน
นี่ทุกคน
มันไหลมาเองเด้อ
ไปทุกคน บัดนี้ก็พอก่อนทุกคน ถ้าไปเบิ่งบัดที่เฮาสิเฮ็ดเมนูก่อนทุกคน คน ตอนนี้กะเดเอ้ยข้อยกำลังเลอะกุ้ง หากะเฮามาแต่นา นี่ ข้อยกะได้เฮ็ดโคกะป๋อมหากะแล้วทุกคน ปิ้งกะป๋อมน้อยๆ หนึ่งดอกกะป๋อมกะทุกคนเอ้ย อันนั้นอ้อหน้าแล้วกะ อันนั้นเอานำทางทุกคน
อันนั้น
ของเอานำทางแต่มื้อซืนพุ้นเนาะ หากะสิได้เฮ็ดกินมื้อนี้ทุกคนเอ้ย นี่เด็กปะ ถ้าไปเบิ่งว่าที่เฮาเฮ็ดแล้วก็เลยทุกคนเพราะว่าแบตโทรศัพท์ข้อยเบิดทุกคน
หลายๆ
เดะ อันนี้กะเอ้ยโทรมา
เอ้ย
นี่คือพี่สาวฉัน
น้องข้อยทุกคน
นี่ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังโคกุ้งทุกคน โคกุ้งมันก็บ่ได้ยากดอกทุกคนเอ้ย เพราะว่ามันเป็นอันนั้น กุ้งฝอย
โคกุ้ง
ใจก็อยากกินทุ่งทะเลพุ้นแหละ ทะเลนาโคก
ฝันเอาเถอะ
อีกจักหน่อยเนาะ ถ้ามันแดงก่อนบ่
แดงก็ได้ แดงมันจะกรอบ
แดงมันจะกรอบบ่เนาะ พอบ่ พอแล้วเนาะ อ่ะ ปรุงแล้วก็ให้มีมือเด้ คน
ตักใส่ถ้วย
เอาถ้วยมาถ้วยมา หอมเนี่ย อร่อยมากเลย ข้าวกุ้งทุกคน
ลากใส่ลืมเกลือมาดุกดิ
มื้อนี้ท่านได้เกิดแต่ตอนเช้าปุ๊
คะแนนเห็นปลาทูยังคือเก้า
เอาปลาอันนั้นได้ เนาะปลาหน้าจานทันเด้ปลาเข่งทันเด้
โคแล้วก็สิป่นเอาทุกคน กับกินกับปิ้งไดโนเสาร์ ไดโนเสารัส
ทุกคน ขายองค์บ่ายเฮา ขายแล้วหมดเอาเนาะ จะกินส้ม นี่ทุกคนตอนนี้อันกินเฮากันแล้วแล้วก็มี
กระป๋อมไม้
กระป๋อมไม้ <laughs> ป่น แล้วก็
ป่นกุ้งทุกคน
มาทุกคนมากินนำกันเด้อทุกคนเด้อ มากินป่นนี่ทุกคน คุยรถนี่
มาทุกคนกินข้าว มาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวปิ้งกระป๋อม กระป๋อมไม้อีล่าทุกคนอีล่าปิ้ง ป่นกุ้ง
แล้วบอก แล้วละ
เอามา เอามา ทานนี่แหละเอาอันนี้ เอา
มาคนมากินกันแซ่บอะไรทุกคน
ไปเบิ่งเพิ่งนะไป
ไอ้ห้อง เดี๋ยวห้างกับผม ขี้อะไร ขี้ หลายคน อร่อยไหม
ตัวเองทำก็อร่อยเลย
ตอนคนอื่นทำก็ติเลย
คน อันนั้นดั่งไฟไว้โคไก่
เอาแกงจะโอ้แบบ ไว้กินนอกมือเถอะ
ไว้กิน เอาไว้แกงสบายมื้ออื่น อู้สิไปตลาด
ทุกคน เอาไปกินกันทุกคนเด้อ ขอบใจที่มาฮับชมแต่ต้นจนจบเลยทุกคน กลับไปก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย